สวัสดีค่ะพลอยนะคะจาก AHOC News ค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะพาไปตะลอนตะลุยชิมร้านอาหารที่ดีต่อสุขภาพเน้นผักและอาหารกรีนนะคะ อี พี แรกของเราวันนี้จะพาไปชิมร้านนี้เลยค่ะ มายดามอันนะคะ ร้านมีทางร้านมีทั้งอาหารเวียดนามและอาหารไทยค่ะ ไทยที่อยู่ในซอยละนองหนึ่ง ในชุมชนวัดประชาระบือธรรมสำนักงานเขตดุสิตนะคะ ทุกคนอยากชิมกันแล้วใช่ไหมคะ ตามน้องพลอยมาเลยค่ะ Let's go เมนูแรกที่เราสั่งไปก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ใครๆมาร้านนี้ก็ต้องสั่งนะคะ นั่นก็คือแหนมเนืองค่ะ ส่วนประกอบของแหนมเนืองก็จะมีผักสลัดนะคะ แล้วก็วางด้วยแป้งเวียดนาม แล้วก็ตามด้วยหมูพริก กระเทียม แตงกวา แล้วก็มะม่วง กล้วยดิบค่ะ ถ้าจะกินแหนมเนืองให้อร่อยนะคะ ก็จะต้องมีผักกับเป็นกับแกล้มค่ะ นั่นก็คือผักสลัด โหระพา ผักแพ้ว แล้วก็ ผักชีฝรั่งค่ะ เห็นแบบนี้ก็น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ ยังจะมี ผัก ผลไม้สลัดอีกนะคะ แล้วก็ ตำแตงค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือกุ้งฟูค่ะ เป็นรวมมิตรสมุนไพรนะคะ พอเรากินเมนูต่างๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดื่มน้ำตะไคร้นะคะ เห็นแบบนี้ทุกคนก็น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นพลอยขอไปลุยเมนูเด็ดๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AHOC Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยขอไปตะลุยก่อนนะคะ บ๊ายบาย